สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับพามาลองเล่นเกมเปิดใหม่อย่าง Master Of Knights Seven Trials กันนะครับ เกมนี้นะครับ ก็เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอส ซี เอ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของ soft launch นะครับ แต่ว่าก็จะต้องเป็น store นอกนะครับ ให้เล่นใน store นอกก่อน soft launch นี่คือเขาจะเปิดแบบไม่ reset นะครับ แต่ว่าพอเวลาเปิดจริงแบบทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีเซิร์ฟใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ใครที่อยากมาลองเกมที่เป็นเกมแนวอ่า Tactical SRPG นะครับ จัดทีมต่อสู้ลุยตามช่องนะครับ สลับกันโจมตีมีระบบ auto แล้วก็ระบบอ่ากาชา ระบบลุยด่านเนื้อเรื่องลุย dungeon ตีบอสอะไรแบบนี้สนามประลอง พี วี พี มีหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกี่ยวกับตัวเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวละครจะออกแบบมาได้สวยไหมเอ้ย มีฉากกลางวันกลางคืนด้วยเหรอ เจ๋งแงะอ่าเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็ของค่าย NeoWiz นะครับ
Master of Knights.
อ่า อันดับแรกเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นพร้อมนะครับ อ่าคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
신님, 시아에게 소개할 신님의 이름이 있나요?
อ่าลืมบอกไปนะครับสำหรับเวอร์ชั่นตอน soft launch เนี่ย อ่าเสียงพากย์จะยังมีให้เลือกแค่ภาษาเกาหลีก่อนนะครับ แล้วก็อ่าในภายหลังเนี่ยจะมีภาษาญี่ปุ่นอัปเดตมาให้นะครับ ตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นกำลังจัดทำอยู่เนาะ เริ่มมาเราก็อยู่กับนาตาชานะครับ
특별히 불리고 싶은 이름이 있다면 말씀해주세요.
อันยองนาตาชา ตั้งชื่อตัวละครเราก่อนเลย
대륙에 공개되는 이름이 니
นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นกลายเป็น
신중히 결정 이 름을 정하고 나 면 시아와
มิสเตอร์ user สามหกห้า โอเคนะครับ ตั้งชื่อตัวละครปั๊บ
반가워.
โอ้เสียงเพลงนี่แบบ
나 는 시아야. 잘 부탁 해.
มันมาก
우 리
นะ แล้วก็อันนี้คือระบบการจัดทีมแบบเป็นตารางเป็นช่องๆนะครับ
혹시 보물지도 갖고 있어? 자, 그럼 신님께
อ่าแล้วก็รู้สึกมันจะมีระบบการฟาร์มแบบ idle ด้วยนะแบบเนี้ยที่มีอ่าเหมือนกับว่า เราสามารถพอผ่านชั่วโมงไปก็สามารถมากดรับของได้นะครับเอออย่างนี้ดี
이게 우리가 오늘 해야 할 임무들은 이 일차 임무는 내일 부터 도 전할 수 있 습니다.
อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของ guide quest นะครับก็ น่าจะเหมือนเหมือนกับเกมอื่นนะครับก็คือเจ็ดวันมี quest ให้ทำนะครับแล้วก็ถ้าเราทำแต้มได้ครบเนี่ยก็จะสามารถรับไอเทมระดับสูงได้นะครับ
일 일 임무 를 모두 완료하면 칠 일간 모... 그럼 첫 번째 임무 를 수행 해볼까 요?
ดูแล้วน่าจะเป็นตัว Pirate Mage Costume ตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน อ่าจัดทีมต่อสู้ก่อนเลย
조금 전 에 합류한 시아가 보이시나요? 합류한 모든
ให้เอาตัวไหนเพิ่ม
자 동 배 치 기능을
auto เหรอ อ๋อเริ่มมาคือให้เรา auto ไปก่อนแล้วก็ save รูปแบบทีม Begin Battle ไป story หนึ่งขีด
음, 귀 엽다뇨.
หนึ่งนะครับ
하지마.
모든 신의 기사들은 그 호감의 방식은
ผมมีตัวละครน่ารักเลยแต่ละ
충 성.
그 래요?
ตัวนะ
시아 누나!
แล้วมีแต่ตัวผู้หญิงหรือเปล่า
하지만 시아,
น่าจะใช่นะ
음, 내 힘이라 나도 보물? 보물이라. 음.
ไม่หรอกมันต้องมีตัวผู้ชายบ้างเกมนี้
언 제부 터인지 최근에 입수한 고... 음,
โอเคเนื้อเรื่องเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะดูระบบของเกมก่อนเนาะ
물론이 지.
โอ้มีระบบตอบคำถามด้วย อ่านี่คือฉาก
기사 마 다 고유한 함께 싸우는 기사들 기세를 누르고 있는
ต่อสู้นะครับ ก็ จะเป็นตารางแล้วก็เป็นช่องๆเดินไปคล้ายๆหมากรุก ก่อนอื่นเราให้เราเคลื่อนที่เสียนะครับ
시아 님은 일 정 공 격 횟 수
select ที่เสียอ่าแล้วก็อ๋อสามารถเลือกทำการโจมตีได้เลยโดยเสียจะเดินขึ้นไปด้วยนะครับ จิ้มไปเลย
시아님의 스킬 카운트
ยิง แล้วก็ select ที่เสียอีกหนึ่งรอบนะครับ
머리 조준!
เราเลือกใช้ skill ได้ด้วยโอ้ซ้ำได้อีกทีนึงเหรอ อะไรฟ้าเดินแล้วมี skill อีก <laughs> โกงหรือเปล่า
시아 님의 스킬로 신님
อ่าเซียสามารถยิงติด stun ได้ด้วยนะครับ
우리가 자동 으로 지휘
ก็สำหรับเกมแนวแบบนี้อ่าตัวที่มีความสามารถในการ หยุดคู่ต่อสู้ได้นี่ยิ่งได้เปรียบนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมันจะทำให้ คู่ต่อสู้ไม่ขึ้นมาเหมือนกับไม่ขึ้นมาลุมโทรมเรา นะแล้วก็ เราสามารถ วางระบบได้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นระบบ auto แล้วคือหรือเราจะเล่นแบบ auto ก็ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ เอ ไอ ที่เป็นเกมแนวตารางแบบนี้ จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ <laughs> อ่ะก็เริ่มศึกแรกมาก็ชนะไปได้อย่างง่ายดาย
숲에 들어가면 몬 스트러 들이,
แน่นอนเพราะมันเป็น tutorial ถ้าแพ้นะ
마 을로 가면 병사들이 더
มันก็จะออกแปลกๆนะโอเค ได้รับเพชรแล้วนะครับ
어려운 전투 를 앞두고 있 여러 자원.
เข้าไปที่ระบบการจัดการนะครับ อันนี้ก็คือจะมีในส่วนของอัศวินของเรานะครับเรียกว่า Knight
최근 한 명 시야를
ทุกคนเป็น Knight หมดเลยนะ แม้ว่าจะถือปืน อ่าทำการ up level ก็จะใช้เหรียญทองแล้วก็น้ำยานะครับ ก็เหมือน Idle แนวเกมอื่นนะครับ
우와, 얼마나 강해졌
อ่าทีนี้ก็ไป Adventure ต่อ ผจญภัยกันต่อ ก็จะต้องมาเจอด่านถัดไป ก็จะมีค่าพลังต่อสู้บอกนะครับของเรานี่พันสองแปดสองของศัตรูพันสองหนึ่งเจ็ดเนาะ ถ้าสู้ไหวก็ begin battle ไปครับ ถ้าไม่ไหวก็รอฟาร์มของแบบอัตโนมัติแบบ Idle เนาะแล้วค่อยมาอัพ
이 근 처 해. 자, 어서 움직이자.
พลังอัพดาวแล้วค่อยมาสู้ต่อ สู้ใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ
전투에 유리한 위치를 버프 블록이 활 지금 바로 확
อ่ะเดินมาช่องนี้แล้วก็
버프 블록 을 확보하여 모든 아 군이 강화되 었습니다.
โจมตี
유리한 위치가 있다면 불리한 위치도 있기 마련이죠. 최상단과 최하단 이것을 염두에 두고
빠, 엇?
โอ้โดนลุมเยอะเลยเคลียร์
빠, 엇?
머리 조준!
Double headshot ยิงหัวสองที นี่อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าภาพเบื้องต้นนี้แล้วก็เสียงใช้ได้นะครับ
끝 까지 저항하 는 건 해적.
우린 해적이 아니라 신의 기사들입니 다.
แม้ว่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเป็นเกม เกรด เอ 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 อย่างพวกถ้าเป็นแนวแนวเป็นแบบตารางอย่างนี้นึกถึงแลกิเซอร์อย่างนี้นะ พวกนั้นก็จะเป็นเกรด เอ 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 นะครับ อ่านี่ก็น่าจะ
여기 레 무리아 대륙의 신님도
เอ หนึ่งแล้วกันอ่ะ
하!
어...
뭐라고? 해적놈들과 실랑이를 벌이고 있을 때.
신님, 새로 어, 장비를 가
อ่ะเข้ามาที่ระบบของตัวอัศวินอีกแล้ว
기 사의 직 업에 따라
ทีนี้ก็มีอ๋อมาดูมีระบบ Equipment ด้วยนะครับ นี่เราสามารถเลือกสวมใส่อุปกรณ์
장비 는 언제 든 자...
ได้นะครับ
시야가 강해진 게 보... 좋은 장비를 사... 장비를 강화해볼
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดแล้วนะ อัปเกรด ก็จะต้องใช้หินแล้วก็ใช้
장비가 강 력해 진 게 보이시나?
เหรียญทองนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงด่านหนึ่งขีดสามแล้ว แต่ว่ายังเป็น tutorial อยู่นะ เดี๋ยวลุยต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
우와, 저기 좀 봐. 바다가 끝도 없이 펴-
มาเจอทีมกอบลินอีกแล้ว โอ้ย มีตัวเหมือนบอสด้วย อ่า ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นค่า พลังโจมตีป้องกันหรือเปล่า เพราะไปแทนด้วยโล่กับดาบนะครับ แล้วก็ไอตัวสีแดงๆเนี่ยน่าจะเป็นเลือดนะครับ คือแสดงผลแบบนี้เนาะ
머리 조준!
หัวตัวสุดท้ายเหนียวจริง เหมือนจะเป็นบอส นี่ headshot สองที โป๊ะโป๊ะมึนไหม เรียบร้อยนะครับ นิ่งไป ทีนี้ก็ซ้ำฮะ โอเค เรียบร้อยจัดการกับเจ้าแมมมอนสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ
거기 너!
이분은 레무리아 대륙에 새로 강림하신 신이시다.
신? 레무리아 대륙에
อ่า ผ่านเลเวลสามนะครับ ก็ได้เพชรอีกเนาะ ทีนี้ให้ไปที่ chapter ต่อไปนะครับ chapter แรกเราผ่านแล้ว ได้ Solar Dust มา ทีนี้เราไป chapter ที่สองกันต่อนะครับ ลงเรือแล้ว
신님, 새로 얻은 스펠을 사용하면 전투 를 유리하게 이끌 수 있습니다.
โอ้ตอนนี้ ตัวละครอัศวินเบลาทิกของเรานี่ เบลาทิกเลอสแตงมากวะ <laughs> ได้รับเวทใหม่นะครับ
절 따라오시죠.
อ่า ทีนี้เขาก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้เวทนะครับ
신 님께 서 사용 할 수 있는 스펠들입니다.
ว่าแต่มันใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าไปที่ Battle เลยมั้ง อ่ะ ก็จะเป็นด่านที่ สองขีดหนึ่งนะครับ
신님, 드디어 스펠을 사용할 순간이. 스펠은 전투에 엄 직접 스펠 을 조작해.
โอ้โหนี่คือเวทที่เราใช้นะ ตัวเราใช้นะครับ ไม่ใช่เบลาทิกเป็นคนใช้นะครับ ลองใช้เวทดู นี่ ยิงตรงนี้โดนเป้าหมายติดกันนะครับ Explosion
빠. 어?
โห เวทมันยังไม่ค่อยอลังการเลย แถมโดนเป้าเดียวด้วย <laughs> อ๋อมีเวท Ember มาด้วยนะ อีกฝั่งก็มีใช้เวทได้เหมือนกันนะครับ
머리 조준!
โจมตีที่จุดอ่อน โอ้ยโดนระเบิดไปแล้ว ติดมึนเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวขอใช้ Ember บ้าง อ๋อไม่ทัน <laughs> โอ้ Ember นี่คือทำให้ติดของไหม้นะครับ เลื่อนลดทีละสามโอ้อีกฝั่งใช้ Explosion
너무 강해.
ใส่น้องเซียเราเอากระจายหายไปเลย
무사히 첫 부상자는 없지만
신님, 드디어 새로운 기사 앞으로 힘이 되어
อ่าต่อไปเป็นเรื่องการ summon แล้วนะครับ นี่ระบบสุ่มกาชา ว้า จะมีโอ้มี summon spell เลยนะเกมนี้แล้วก็เหมือนมีตัวตัว pick up นะครับ pick up นี่จะเป็น Legendary Ifrit นะครับเป็นสาวน้อย สาวน้อยแห่งเปลวเพลิงนะครับมาด้วยธีมชุดเหมือน ชุดชั้นใน <laughs> ที่มีดอกกุหลาบไฟสีแดง
소 환을 하기 위해서는 마음에 드는
โอเคอันนี้ summon ฟรีสิบครั้ง Try to Summon Knight ก็มีเวลาจำกัดอยู่ที่ สามพัน กว่าวันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ารีได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูนะ สัมผัส Touch ได้ไหมเอ่ย เปรี้ย
최선을 다해 노력할 뿐입니다.
ตัวแรกนะครับ วานคีรีนะครับระดับ Legendary Knight of Truth อัศวินแห่งความจริง แต่ละตัวมานี่อลังการทั้งนั้นเลย การต่อสู้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
평화협상은 최고의 전략입니다.
บาลดอร์บาลเดอร์อ่านว่าอะไรไม่รู้อะ Cedric of Hope Cedric of Hope นะครับเป็นคล้ายๆ อืม priest แห่งความหวังเนาะ ตัวนี้เป็น heroic ระดับ heroic
나랑 같이 놀러 갈래?
ซิลแพลงเซอร์ โอ้ นึกว่าไม่มีตัวผู้ชายนะ มี มีเยอะเหมือนกันนะครับ
싸우는 건 싫어요.
เดี๋ยว นี่ตัวอะไร <laughs> เวสต้าชายบิวตี้ สาวสวยขี้อาย แล้วเอาหน้ากากอะไรมาใส่เนี่ย <laughs> ในระดับแรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูดาวอีกทีนึงนะว่ามัน มันเป็นดาวระดับไหนนะครับ
반드시 부활시키겠어.
อืม ตัวนี้เป็น Silent Hunter นะครับ เหมือนเป็น Dark Elf เลย แต่ว่าไม่ใช่เอล เพราะว่าหูไม่ยาวนะครับ
아발론의 방패가 되겠습니다.
Percival Shield of Avalon
싸우는 건 싫어요.
ตัวนี้ไม่เอา <laughs> เอ้ย นี่มันรุ้งหรือเปล่า คุณอยากบินได้หรือเปล่า
하늘길 한번 사용해 보겠어?
ซินมาร่าระดับ heroic แล้ว Skyway Guardian นะครับ เนี่ยน่าจะได้แค่นั้นแหละเนาะ ตัวแรกสุดนะครับ
나랑 같이 놀러 갈래?
ซิมเยอะ เอ้ย ซิลนะครับ ซ้ำเยอะเลย
거치적거리 는 놈들
โอ้โห แกนเดล เล็กเลดเคอเรต
모 두 죽 여주마.
อ่า นี่ไง มันสามารถ summon อีกครั้งได้นะครับ วาคิรี่นี่เป็นระดับสีรุ้งนะครับ โอเค เมื่อกี้มีรุ้งมาหนึ่ง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นห้าดาว ถ้าเทียบแล้ว วาคิรี่ห้าดาว แล้วก็ตัวที่เป็นขอบทองนี่น่าจะเป็นสี่ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสว่า อ่า ให้ได้ตัวรุ้งหรือว่าตัวขอบทองเยอะๆเนาะ summon ใหม่ครับ เปรี้ย อ่า เรา skip มาเลย คราวนี้ได้ ฮะ ทองเดียว เป็นลม เอาอีกทีนึงครับ อย่า อย่านำความเกลือมาให้เรา อ่า มีลุงแน่นอน
마술 한번 보여줄까?
ตัวระดับ Legendary นะครับ บัลลี่ อ่า บันนี่ อันฟองโซ นะครับ Wandering Knight รอบนี้ก็ได้มารุ้งเดียวนะครับ ยังไม่ค่อยถูกใจ อ่า เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ถูกใจเลย มีแบบสองลุงไหม <laughs> ลุงเดียวนี่ก็ยากแล้วนะ เทพเจ้าแห่งเสียงเพลงนะครับ
제 새 로운 노 래 한 곡 들어볼래요?
อัมดูเซียส Nightmare Melody โอ้โห ดนตรีฝันร้ายเลย ขอบทองไม่ออกเลยนะครับ หมายความว่าถ้าที่เราสุ่มมานี่ ครั้งแรกสุดนี่ดีสุดนะเนี่ย ทองมาสองนะครับ แต่ว่า โอ้มีลูซิเฟอร์ด้วย สองลุงมีไหมแบบอยากได้สักสองลุง
어머? 자기 좀 귀엽 네.
ลิลิตนะครับซาคุบัต
나랑 데이트할 래?
ควีนเนาะ ดาวยั่วเลย อ่ะก็รอบนี้นี่ได้มาหนึ่งรุ้งสามทองนะครับแต่ว่าทองซ้ำอ่ะมาได้เป็น น็อก น็อกจูนนะครับซ้ำสอง อีกนิดนึงนะ อ้าวลุงเริงหายหมดเลย คือถ้าจะขึ้นสีลุงนี่ต้องมีตัวนี้ขึ้นนะ เทพธิดาโผล่มาอีกรอบนะครับ โอ้มีเรือด้วย
나의 블랙 레이븐은 가 장 빠른 배야.
เดี๋ยว แจ็คสเปโร่เหรอ บาโทโลมิวแบ็คเคป ไม่ใช่บาโทโลมิวคุมะนะ มีวีริต้ากับเทสลาโอ้โหเสียดาย เป็นตัวผู้หญิงได้ไหมอ่ะ <laughs> แต่หนวดนี่ไม่เอาอ่ะ ยังไม่ออกนะครับ สุ่มไปสุ่มไป อ่าลุงมาแล้วตัวเนี้ย
이상한 나라에 초대할게요.
อลิสนะครับ The Strange Girl เอาอลิสมาโผล่ในดินแดนเทพนี่ได้ด้วยเหรอ <laughs> แต่ว่าไม่มีสีทองเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอสุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคขี้เกียจหาแล้ว <laughs> ก็เท่าที่ลองสุ่มมานะครับสูงสุดก็คือจะเป็นหนึ่งรุ้งนะครับแล้วก็ทองเนี่ยได้สามนะครับแต่ว่าผมเอาแค่สองพอแล้วล่ะก็ตอนนี้ได้เป็นสีตัวรุ้งนี่เป็นอีฟริตนะครับแล้วก็ตัวสีทองนี่เป็นลูซิเฟอร์กับฮิเดกาตนะครับ โอเค อันนี้คือของรางวัล login เจ็ดวันนะครับ โอ้มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเติมเงินครั้งแรกได้รับตัวละครน่าจะเป็นเศษชิ้นส่วนตัวละครสี่ดาวตัวนี้ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้อ่าทิทาเนียทิทาเนีย ได้เป็นทีเทเนียนะครับ ของนี่จะได้เป็นสามวันนะครับ แล้วก็มีแบบแพ็คขายเป็นแบบ อ่า เศษชิ้นส่วนตัวละครเลยเนาะ ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ได้ตัวละครไปเลย เกมนี้น่าจะมีแบบระบบการันตีว่าเติมเท่าไหร่ได้ตัว ได้ตัวนี้ตัวนั้นไปเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปให้ข้อมูลทีหลังแล้วกัน โอเค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูของรางวัลที่เขาแจกเริ่มต้นบ้างดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น Daily Event อยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้คือผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ของรางวัลที่เราออนอยู่ในช่วงเวลานะครับ ก็จะได้รับพวกนี้นะ อ่ะ ตอนนี้มีตู้กิจกรรมใหม่ก็คือ อี ฟิต ด้วย ก็คือตัวที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อ่ะ ทีนี้จดหมาย มีอะไรแจกบ้าง ก็มีเท่าที่ให้เรามาเมื่อกี้นี่แหละนะครับ อ่ะ แล้ว pass ตรงนี้คืออะไร อ่ะ ในเกมนะครับ มีจะจะมีระบบของ อ่า พวกรายเดือนที่เป็น season pass หรือว่าเป็น Battle Pass นะครับ ตรงนี้เป็น Battle Pass ของ Season Pass เนาะ แล้วก็อีกอันจะเป็นเรียกว่า Royal Pass นะครับ ก็ถ้าเราเติมแล้วก็ อ่า มันจะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า วันนะครับ แล้วก็เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้น อย่างตอนแรกนี่น่าจะได้เป็นตัว อี ฟิต นะครับ อ่า จริงไหม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้า summon อีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีตู้ summon Knight ทั่วไปนะครับ เหมือนจะมีการันตีด้วย อ่ะ เพชรใช้ในการ summon ที่ สามพัน นะครับ โอกาสออก โอ้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้า โอกาสออกตัว Legendary นี่แค่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์เดียว เนาะ ตัวละครก็มีเท่าที่เห็นนะ โห ตัวเยอะมากเลยอ่ะ มีอลิสนะครับ มีโร่ มีโร่นี่เป็นแท้งทัด อ่า แท้ง เป็นนักรบแห่งแอตแลนติสนะครับ เวอร์ดันดีนี่ก็ดาบแห่ง ดาบแห่งที่ไหนไม่รู้สักที่ มีซูซาคุ ลีลิส <laughs> ตัวเพียบเลยนะครับ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายนี่ไม่น่าจะเป็นเหมือนพวก spell summon นะครับ ยังติดยังล็อกอยู่เนาะ แล้วก็มีตู้ เก้าสิบหก วันนะครับ ที่จะเป็น rate up ของ ของตัว อีฟิตนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราลองจัดทีมลงไปสู้ดู Manage Team Setting Auto ไปเลยแล้วกัน ตอนแรกนี่น่าจะจัดตัวละครลงได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวเยอะมากอะ่ะ ต้องค่อยๆมาเลือกดูนะครับว่าจะเอาตัวละคร ตัวไหนลงนะครับ ทำไมตัวนี้พลังน้อยจัง อ๋อ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะโอเค เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแล้วก็มี skill ต่างกันเนาะเขาต้องมานั่งเลือกอีกทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลง ลงคร่าวๆก่อนเอ้ยทำไมทีมที่เราจัดไว้มันหายไป auto ก็ได้นี่เน่ อ่ะ battle ไป
드디어 보물섬에 도착!
อ่าลุยกันเลย
헛!
อีฟิตเราเดินขึ้นหน้าไปแล้ว โอ้ยใช้เวทใส่เราเหรองั้นเอานี่ไป ขอใช้มั่งดิ <laughs> อ๋อพลังยังไม่มาเอ้ยนี่ไงมาแล้ว
헛!
ยิง Explosion โหรู้สึกฝั่งเรานี่ตอนนี้ กระเด็นกระดอนกันง่ายๆเลยนะครับ
이번 전
อือหือมาตี โอ้ตายเลยเหรอลูซิเฟอร์
헛!
เก็บมันให้ได้ โอ้โหมีเวทลงมาอีก อ่ะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Master of Knights นะครับใครที่สนใจตอนนี้ก็
꺼림직한 애기 들이야.
สามารถ ดาวน์โหลดมาเล่นได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ นะครับก็เป็นช่วง soft launch เนาะ สามารถเล่นแล้วก็เติมเงินได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะแค่ลองเฉยๆก็ รอให้เขาเปิด เอส ซี เอ อีกทีหนึ่งก็ได้แล้วโดยที่เราเล่นเซิร์ฟนี้ไปก่อนแล้วพอ เอส ซี เอ เปิดเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเซิร์ฟใหม่มาให้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะครับก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเกี่ยวกับเกมแนวอ่าแฟนตาซีแนวอนิเมะจัดทีมวางแผนอะไรแบบนี้เนาะก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ